มากินข้าวกันนะครับเพื่อนๆครับวันนี้ก็ ไม่กับข้าวก็ไม่ค่อยมีอะไรนะฮะ เป็นแบบ ธรรมดาธรรมดาวันนี้ก็มี เป็นน้ำพริกนะฮะอันนี้ทำเป็นน้ำพริกกุ้งฝอยนะฮะนี่ฮะเป็นน้ำพริกกุ้งฝอยนะครับ นี่ทำเป็นน้ำใส่ผักใส่มีอะไรก็ใส่ลงไปนะฮะมีปลาเค็ม ทำเองนะฮะแล้วก็มีต้มปลาโอต้มปลาสบะนะฮะเอาไว้ซดน้ำนะครับเป็นน้ำซุปแล้วก็มีแกง เนี่ย เขาเรียกว่าแกงขี้ปลานะครับเนี่ยแกงขี้ปลานะครับไม่ใส่อะไรใส่แต่พวกเครื่องเทศนะครับผม กินแต่น้ำนะฮะ อร่อยแล้วก็มีจำพวกผักเล็กๆน้อยๆวันนี้ครับ เพื่อนๆก็มากินข้าวกันนะครับ โอเคแล้วครับเพื่อนๆครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวผมจะมา พาเพื่อนๆกินนี่ก่อนนะฮะนี่น้ำพริกมั่วๆของผมนะครับ ลองดูน้ำพริกก่อนฮะ ดอกแครคือหลายวันแล้วว่าจะกินแต่ก็ไม่ได้กินสักทีนะครับไม่ว่างกินสักทีของก็เอามาลวกกินเพราะว่าผักก็เริ่มเสียหายซื้อมาก็กินไม่ทันแต่ก็ขยันซื้อ น้ำพริก มั่วๆของผมนะใส่โน่นใส่นี่ไปอยากกินน้ำพริกเป็นน้ำตอนแรกว่าจะทำน้ำพริกข่า หันไปอีกทีอ้าว ข่าไม่มีก็เลยอดกินน้ำพริกข่าไป ผักปังนะ ผักปลังเขาเรียกผักปลัง ผักปังเนี่ยผมชอบเพราะว่ามันมีรสชาติหอม เนี่ย ดอกคงดอกแครคุณยายมาขายก็ซื้อเพราะสงสารคุณยาย ก็ซื้อมา ว่าจะทำแกงสรุปไม่ได้ทำแกงนะฮะ ไม่ทันกินไม่ทันจริงๆใส่ตู้เย็นแล้วก็เสีย เหี่ยวเร็ว ขนาดตู้เย็นใหม่นะ ก็เลยอ่ะตัดสินใจกินซะถ้างั้น เนี่ยฮะกินกับน้ำพริก กี่โมงอะอ้วน ผักปลังผักเขาเรียกผักปลังหรือผักปลัง นะมันจะเมือกๆนะเดี๋ยวผมชอบกินยิ่งเป็นลูกเม็ดอ่อนๆของมันนี่โอ้ยิ่งอร่อย หรือเป็นดอกเป็นอะไรเป็นช่อๆผมชอบมาก ชอบกิน กินไม่ถูกไม่รู้จะกินอะไรก่อนดี ดอกแคกินข้างในนี่มันได้หรือเปล่าเนี่ยผมอยากรู้เนี่ย ข้างในเนี่ย จริงๆมันเป็นฝักแคนะ วันนี้ ผมเป็นคนชอบกินผักนะฮะ ผักเยอะๆยิ่งชอบแต่บางทีผักก็หายาก พออยู่ต่างจังหวัดนี่โอ้โหกระโดนไม่เหลือผมซัด น้ำแกงนะฮะนี่แกงเคยนะครับผมแกงขี้ปลานะฮะ แกงขี้ปลานี่จะมีรสชาติหอมนะ มะเขือ ลวก นะฮะ อันนี้เป็นกุ้งนะกุ้งตัวน้อยๆแต่ผมใส่น้ำเยอะไปหน่อย พลาด ผัก กินผักเยอะๆนะ อร่อย แต่กินไม่หมด <laughs> เยอะเกิน กฐินพี่ข้างบ้านเก็บมาฝากเมื่อวาน เป็นกุ้งฝอยนะฮะ กุ้งฝอยตัวเล็กๆเล็กมาก ผมซื้อมาไว้ใส่ยำคิดไปคิดมาลองทำน้ำพริกดู ก็เลยทำก็กินได้อยู่อร่อยเลย อันนี้เป็นต้มนะฮะแต่ว่า ใส่เครื่องเทศนะฮะใบยี่หร่า ใบมะกรูด หอมอ่ะ กลิ่นปลานี่ไม่มีเลย ต้มไม่ใส่ส้มด้วยต้มเป็นน้ำซุป อากาศมันร้อนผักเหี่ยวเร็ว โอ้ ชื่นใจมาก ซดไปนี่โล่งคอเลย ทำเป็นต้มซุปนะเพื่อนๆ ซุปเพื่อซดน้ำกินกับน้ำพริก ได้อยู่นะครับได้อยู่ครับ อร่อยอยู่ครับ ผักปังมันอวบมาก ซื้อมากำละ10 บาท ก็ซื้อมาเยอะๆก็กลัวกินไม่ทัน ปกติลูกหลานจะส่งมาให้กิน รอบนี้ ต้องไปซื้อปลาที่แมคโครมากินเอง มาทำใส่เกลือ ช่วงนี้แดดมันดีนะ เขาบอกมันขมเหรอผมก็ ถ้าจะบอกว่าเมาก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะเพราะว่ามันโตขึ้นมาเราก็กินฝักแคอยู่นะ ผมลองกินดูทั้งอันเลยแล้วกันเนาะ ลองดูสักคำ เมื่อก่อนนี้ผมกินข้าวจุแต่เดี๋ยวนี้ นะตามคนเรานะตามอายุ เยอะก็ กินน้อยลง กินอะไรมันก็อิ่มไปหมด อร่อย ตะลิงปิง เปรี้ยว ผักปัง อร่อยนะเพื่อนๆนะไปได้อยู่ไปได้อยู่พอรอดอยู่ บอกว่าอายุเยอะแล้วกิน ผักเยอะๆอย่าไปกินแต่ข้าวเยอะ อยากรู้จริงมากินได้ หรือไม่ได้แกนกลางนี่ยังผมเห็นเขาชอบ แกะทิ้ง ส่วนเนี้ย อันนี้ไปไหนเนี่ยอันเนี้ยจริงๆมันคือฝักแคนะ ทำไมผมชอบลอกทิ้ง ขอข้าวอีกหน่อย ต้มปลานี่อร่อยมาก มันหอมหอมใบยี่หร่าฮะ เป็นการต้มปลาใส่ใบยี่หร่าหอมมาก สดเพลิน แต่กินไม่หมดหรอกครับ เยอะจัด เอาอะไรดีผักดีกว่า ผักปลังผักปลัง ผักปลังนี่มีสรรพคุณทางยาเยอะอยู่เหมือนกันนะเพื่อนๆผักปลัง ตอนเด็กๆเนี่ยผมเห็นมันกินได้ไหมเนาะกินได้ไหมเนาะอยากกินเพราะเห็นยอดมันอวบมากอะ แต่ตอนเด็กๆพอเราไปจับดูเนี่ยมันเมือกพอมันเมือกเสร็จปุ๊บคงกินไม่ได้นะฮะ หลังจากนั้นผมไปอยู่อีสานหลายเดือนอยู่นะผมก็เลยรู้ว่าผักปังกินได้ ก็เลยกินมาตั้งแต่นั้นเลย ชอบมากด้วย มันคล้ายๆโสมไทยนะ โสมไทยก็อร่อย เหมือนเลยรสชาติเดียวกัน กับผักปัง โสมไทยที่ คนไม่ค่อยสนใจอยู่หน้าบ้านทั่วไป ดอกเล็กๆนะต้นเมือกๆต้นเตี้ยๆ คนเขาไม่ค่อยกินนะเขาไม่รู้มั้งสงสัยเป็นดอกไม้ประดับชนิดหนึ่งที่คนเอามาปลูกจริงๆมันไม่ใช่มันคือโสมฮะ ผมชอบเหมือนกันแต่ตอนหลังๆนี่หาไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยเจอ ส่วนมากคนไม่ค่อยดูแลมันเอามาปลูกแล้วมันก็ เขาเรียกอะไรดูท่าทางมันไม่แข็งแรง นะ ก็เลย <coughs> ไม่ค่อยมีคนสนใจนะแต่อร่อยนะผมบอกไว้ก่อนโสมไทย ผมเอามาผัด อร่อยมาก ไปไม่เป็นไม่รู้จะกินอะไรก่อนดีแล้วทีนี้ อิ่มแล้ว แต่มันยังอร่อย อิ่มแต่ยังอร่อย โอ้ย ปลา ไอเนี้ย เนื้อมันแน่นมากนะฮะ ปลาซาบะญี่ปุ่น เนื้อแน่นโคตร ผงปลาไม่ได้กินเลย กินไปหลายรอบแล้วกินตั้งแต่ผงปลาที่ผมทำตั้งแต่เมื่อคืนนะ โอ้ย อิ่ม อิ่มนะ อิ่มละ โอ้ยอิ่มจนจุก อิ่มจริง อร่อย สองจาน เมื่อก่อน วัยรุ่นเนี่ยกินเป็นหม้อๆนะข้าว ไม่พอกินอ่ะ โอเคครับเพื่อนๆครับอิ่มแล้วนะฮะตอนนี้อิ่มตื้ออิ่มหนักมากเลยนะฮะก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับก็อิ่มไปเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็อร่อยนะครับน้ำพริกกุ้ง กุ้งฝอยตัวน้อยๆนะมาโขกตำกับพริกกระเทียมหอมแล้วก็หั่นมะเขือเทศหั่นหอมใส่นะ ตะลิงปิง ปลาร้าน้ำปลาอะไรก็ ป่นๆมั่วๆกันลงไปก็อร่อยนะฮะกินกับผักลวกอร่อยมาก แต่ตอนนี้ก็อิ่มมากเลยด้วยนะครับโอเคนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไว้พบกันคลิปหน้าดีกว่าคลิปนี้ลากันไปก่อนนะอย่าลืม Subscribe นะ อย่าลืม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็คอยติดตามกันต่อไปครับว่าคลิปต่อๆไปผมจะมาทำอะไรกินกันอีกครับสวัสดีครับ